โอ้เปียกหมดเปลผม อะไรเนี่ย ดูฮะ โอ้เป็นลูกนกแล้วตาแป๋วเลย หนอนรถด่วนเต็มเลยตัวมันก็จะอ้วนๆแบบนี้เลย นี่ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่3ครับ โอ้เพิ่งจะตื่นเช้ามา ก่อไฟนะครับฝนตกอีกแล้ว ดูสิครับ โอ้ ฝนตกหนักเลย น้ำเพิ่งจะใสมากขึ้นนะครับ เพิ่งจะ สามารถ ดื่มน้ำได้ฝนก็ตกอีกแล้ว ผมกะว่าถ้า น้ำมันใสขึ้นนะผมจะ ออกไปตกปลา แต่ดูจากทรงแล้วน่าจะต้อง กลับขึ้นไปนอนบนเปลเหมือนเดิมนะครับถ้าฝนตกแบบนี้ โอ้ ทำอะไรไม่ได้นะครับถ้าฝนตก เพิ่งจะตื่นเช้ามาก่อไฟเองนะ ฝนก็ตกอีกแล้ว ไม่ดีเลยนะครับแบบนี้ ถ้าฝนตกแบบนี้ผมไม่สามารถที่จะหาอาหารได้นะครับ ตอนนี้ ฝนมันหยุดตกแล้วนะ โชคดีที่มันตกแป๊บเดียวเดี๋ยวผมจะ เตรียมตัวแล้วก็ออกไปตกปลาหาอาหารเลยก่อนที่ฝนมันจะตกอีกรอบนะครับ ผมก็ทำการเก็บเปล ของผมไว้ ในกระเป๋าเพื่อ ไม่ให้มันเปียกนะตอนที่ผมไม่อยู่ ผมจะเอาผ้าคลุมไว้แล้วก็ ออกไป ล่าปลานะครับ ไปครับเดี๋ยว ออกไป ล่าปลากันดูซิว่า วันนี้เนี่ย ผมจะได้อาหารหรือเปล่านะครับไป เฮ้ย ได้แล้ว นี่ตัวแรกนะครับ ของวันนี้ โอเคผมจะตกไปเรื่อยๆนะ ผมจะ ทำที่ใส่ปลาก่อนดีกว่า เวลา เราทำที่ใส่ปลาตัวเล็กๆนะครับให้เราเด็ดใบเฟิร์นมาแบบนี้ แล้วก็ลูด ก้านของมันออกนะนี่แบบนี้ แล้วเราก็เอาตัวปลาออกมา นี่ครับ เสียบไปข้างๆเหงือกของตัวปลา นี่เราก็จะได้ที่ใส่ปลาแบบธรรมชาติเลยนะ แบบนี้ ง่ายมาก โอเค ไปตกกันต่อฮะ ผมก็ตกปลาลงมาเรื่อยๆนะตอนนี้ ได้จำนวนหนึ่งแล้วนะครับนี่ ได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยแต่ผมจะตกต่อไปเรื่อยๆนะครับ ตัวเล็กนิดเดียว โอ้ ระหว่างที่ผมตกปลานะปลามันกำลังกินดีเลย แต่ฝนมันตกดูสิครับ โอ้ ฝนตกหนักมาก ปลากำลังกินดีเลย อ๋อที่หลบฝนก็ไม่มี ฮะ ผมจะมา หลบฝนก่อนนะ นี่ปลาของผม มันกำลังกินดีเลยนะ ฝนตกซะก่อน ฝนตกหนักเลยนะครับ ผมกำลัง คิดอยู่ว่า ผมหลบอยู่ตรงนี้เนี่ยมันก็ แทบจะช่วยอะไรผมไม่ได้เลยนะ ผม จะลุยต่อเลยแล้วกันเพราะว่า ถ้าฝนมันตกหนักเนี่ย ต่อให้ผมจะหลบยังไง เดี๋ยวสุดท้ายผมก็เปียกหมดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะลุยต่อเลยนะ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมเป็นห่วงข้าวของที่พักของผมด้วยนะมันมีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์พวก แบตเตอรี่กับ power bank ผมเกรงว่า ถ้าผมไม่ไปเนี่ยแล้ว น้ำป่ามันขึ้นเนี่ยมันอาจจะโดนซัดไปได้นะ เพราะฉะนั้นผมจะ กลับไปยังที่พักของผมก่อนนะครับ ตากฝนไปเลย เปียกช่างมัน ฝนแค่ตกมาให้เปียกนะครับแล้วก็ มันก็หยุด ไม่เป็นไร ในเมื่อฝนหยุดผมก็จะตกปลาต่อนะครับ นี่ ฮะ มันก็ จะกินบ้างไม่กินบ้างนะครับต้องลุ้นเอา ได้เพิ่มนะครับ หลังจากฝนตกเสร็จเนี่ย มันก็กินไม่ค่อยดีแล้วนะครับเพราะว่าน้ำมันขุ่นมากขึ้นนะ แต่ก็ยังพอตกได้อยู่นะครับ นี่นะ ผมตกได้ ปลาตัวเล็กพวกนี้ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ผมคิดว่า ผมจะ ลองเอาปลาตัวเล็กพวกนี้เนี่ย เกี่ยวเบ็ดตาเบ็ดตาใหญ่แล้วก็ จะลองตกปลาตัวใหญ่ดูนะโดยที่ผมจะ ดักเอาไว้ นี่ ผมพกตาเบ็ดแบบนี้มา ประมาณ 4-5 ตานะผมจะลองดักดู ซิว่า มันจะได้ปลาสะแงะหรือเปล่านะ ปลาตัวเล็กเนี่ยมันไม่กินแต่ถ้าน้ำขุ่นแบบนี้เนี่ย อาจจะทำให้ผมเนี่ยมีโอกาส ได้ปลาตัวใหญ่แทน นี่เลย เห็นไหมครับตาเบ็ดของผมก็จะเป็น ตาใหญ่แบบนี้แล้วก็ใช้เป็นลวดสลิงเลยนะ ใช้เป็นสลิง โอ้ มือไม้สั่นไปหมดแล้วนะ นี่ เกี่ยวปลาไว้แบบนี้เลย แล้วก็ โยนลงไปในน้ำ มัดก้อนหินไว้แล้วก็โยนลงไปในน้ำนะเพื่อที่จะ ดักปลาตัวใหญ่นะครับ โอเค นี่มัดก้อนหิน แล้วก็โยนลงไป แค่นี้นะแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ ถึงแม้ว่าปลาตัวเล็กมันจะไม่กินแต่น้ำสีกาแฟน้ำสีขุ่นแบบนี้เนี่ย อาจจะทำให้ผมโชคดีได้ปลาตัวใหญ่แทนนะครับ ไปกันต่อ นี่เราจะต้องมัดก้อนหินไว้แบบนี้ด้วยนะเพื่อที่ จะถ่วงให้เหยื่อเนี่ยมันจมลงไปในน้ำ นี่ครับ หย่อนลงไปเลยแล้วก็ เอาปลายสายมัดติดกับกิ่งไม้ไว้นะครับ โอเค แค่นี้ก็เรียบร้อยไปอีกตาหนึ่งนะครับ นี่นะครับผมดักไว้ตาหนึ่งตรงนี้ด้วยเฮ้ย โอ้ติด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 มันติดนะครับ โอ้ปลาว้าว ว้าวโอ้ตัวใหญ่มาก โอ้ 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 ได้แล้ว ว้าวตัวโคตรใหญ่ เย้ ฮู้ สุดยอด ได้อาหารแล้วนะครับ โอ้ โอ้ ว้าว ได้ปลาตัวโคตรใหญ่เลยนะ เฮ้ยดูสิครับ ว้าว โอ้โห มันบิดซะเบ็ดผมนี่คือแบบม้วนกันไปหมดเลยนะครับ ดูสิ ปลาตัวโคตรใหญ่ นี่ เอ้ย อย่างน้อยผมได้อาหารกินแล้วนะครับ ดูสิครับ ว้าว สุดยอด โอเค ไปลุยกันต่อครับยังเหลืออีก3ตานะ ไม่รู้ว่า มันจะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ นี่นะครับโรยเกลือสักหน่อย นะครับ กลับด้านกลับด้าน นี่ ให้มันมีรสชาติหน่อยนะครับ โอ้ทำไมเกลือไม่ออก โอเค นี่ ก็ น่าจะเป็นอาหารมื้อใหญ่ที่สุดตั้งแต่ที่ ผมเข้ามาในป่านะ นี่คือเนื้อชิ้นใหญ่ที่สุดเลย นี่ ปลาของผมสุกแล้วนะ นี่ โอ้ ดูครับ อ่าฮะ โห นี่ โอ้โห อืม อือหือ อืม ใบตองมาปูนั่งก่อนนะ ปลาตัวเล็กนะ อร่อยมาก ดูฮะ นี่ ปลาตัวเล็ก เคี้ยวได้ทั้งก้างเลยนะสำหรับปลาตัวเล็ก นี่ ตก เสียดาย โอ้ ไฟมันร้อนนะ เป็นวันที่ดีที่สุดตั้งแต่ที่ ผมเข้ามาในป่านะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่ กินเต็มที่มากที่สุดแล้ว นะฮะ นี่นะ สุดยอด นี่ ไข่ปลา นะปลาตัวใหญ่มันมีไข่ด้วย มันมากๆนี่นะไข่ปลา มีอยู่2 พวง โอเค ก็ ปลาตัวใหญ่น่าจะประมาณ กิโลนึงนะ ผมก็กินหมดไปซีกหนึ่งเลยก็ประมาณครึ่งโลนะครับแล้วก็กินปลาตัวเล็กไปด้วย โอเค เอาละเดี๋ยวผมจะเอาเปลกลับไปผูกนะแล้วก็ จะขึ้นไปนอนแล้วนะครับส่วนเนื้อก็ วางไว้ที่เดิมก่อน โอ้ ผมจะเอาย่างไว้นะครับ เพื่อไม่ให้มันเสีย แล้วก็ ไม่ให้ยุงวางไข่ด้วยนะต้องเอามาวางไว้ใกล้ๆไฟนะครับ โอเค ขออนุญาตผูกเปลก่อนนะครับ น่าจะเห็นนะ ได้เวลา ขึ้นเปลนอนนะครับ โอ้ มันก็จะ ยุ่งยากละเกะละกะลำบากนิดนึงนะ โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็ ตื่นเช้ามา แล้วก็ออกไปตกปลาทั้งวันเลยนะ ซึ่งผมรู้สึกว่า มัน ง่ายกว่าการไปหา หนอนรถด่วนเยอะเลยนะครับแล้วก็ พอได้ปลาตัวเล็กๆมาผมก็ เอาปลาตัวเล็กเนี่ยไปวาง ดักปลาตัวใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับโชคดีที่ ได้ปลาพวงมาตัวหนึ่ง แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผมรู้สึกว่า อิ่มมากที่สุดใน3 วันที่ผ่านมา แล้วก็กินอย่างเต็มที่นะครับก็ยังเหลืออยู่อีกครึ่งตัวนะเพราะว่าปลามันตัวใหญ่มากผมไม่สามารถที่จะกินมันหมดได้ภายในมื้อเดียวนะครับ โอเค พรุ่งนี้ก็น่าจะ กินปลาอีกครึ่งตัวที่เหลือแล้วก็พอจะมีเวลา หาอาหารอย่างอื่นเพิ่มเติมมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีเวลาทำอุปกรณ์ต่างๆนะครับอาจจะไปดักปลาเพิ่มด้วย ถ้าเป็นไปได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ ขอตัวพักผ่อนก่อนเลยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับฝันดีครับทุกคน นี่